สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ วันนี้พี่หมอจะมาสอนวิธีดูแลคางนะคะ หลังจากที่น้องๆได้ทำการตัดไหมไปแล้วเนาะ สิบ วันเนาะ ในช่วงแรกหลังตัดไหมเนาะ ก็จะมีรอยเข็มเนาะ รอยไหมที่เราดึงออกมา เพราะฉะนั้นช่วงแรกอย่าเพิ่งรีบโดนน้ำนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก เพราะว่าถ้าน้องสมมติตัดไหมเสร็จแล้ว กลับไปล้างหน้าก็อาจจะมีน้ำซึมเข้ารอยไหมได้ ซึ่งมีภาวะเสี่ยงต่อการอักเสบติดเชื้อได้นะคะ ถ้าให้ดีก็ หลีกเลี่ยงการโดนน้ำประมาณ สาม วันแรกนะคะ หลังจากนั้นน้องๆก็ควรงดการทานของหมักของดองอาหารทุกสิ่งอย่างที่มีภาวะเสี่ยงต่อการ ทำให้คางแพ้ แล้วก็เกิดการบวมอักเสบติดเชื้อในช่วง หนึ่ง เดือนแรกนะคะ และช่วงแรกนะคะ ไม่แนะนำให้ เคี้ยวอะไรแข็งๆ หรืออ้าปากกว้างๆ หัวเราะกว้างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้คางเราเคลื่อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ หลังทำคางครบ หนึ่ง เดือน แนะนำให้นวดเนาะ การนวดก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทะลุของซิลิโคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจมูกหรือคางเนาะ หลังทำไปแล้วก็คือพยายามดึงเนื้อให้เหนือซิลิโคนเนาะ ตำแหน่งที่บอบบางที่สุดก็คือบริเวณใต้ท้องคางตรงนี้นะคะ เนื้อตรงนี้จะบางมาก แนะนำให้ลูบเบาๆนะคะ โดยใช้นิ้วโป้งเนาะกับนิ้วชี้คอยดึงคอยดึงเพื่อไม่ให้ซิลิโคนของเราเนี่ยนะคะ ไปเบียดกับเนื้อ ซึ่งจะมีภาวะเสี่ยงถ้าบางคนเนื้อบางมากๆ ก็ทำให้เกิดการทะลุได้ แม้ว่าคุณหมอเขาจะใส่คางที่พอดี แต่บางทีก็อาจจะมีการเคลื่อน แล้วทำให้เกิดการกดที่ ผิวเราได้นะคะ เพื่อป้องกันในส่วนนั้นก็แนะนำให้นวดเพื่อเช็คซิลิโคนเนาะ แต่อย่านวดแรงนะ นวดเบาๆนะคะ ในช่วงแรก ถ้าเรารู้สึกแข็งมากก็อาจจะประคบอุ่นโดยใช้คูเจลเนาะ ตัวนี้นะคะ ไปแช่น้ำอุ่น แล้วก็ประคบเพื่อลดอาการแข็งนะคะ แล้วก็จะได้การนวดก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงคางได้ดีขึ้น แล้วก็บวมยุบไวขึ้นนะคะ แต่ถ้าน้องมีความสงสัยไม่เข้าใจก็สามารถทักปรึกษาแอดมินได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ